บ น้องสมพรภูแสนศรีก็บอกสวัสดีค่ะ คุณป้านงยาว คุณยายนงยาวแสวงศิลป์ก็บอกสวัสดีค่ะ คุณสมขอบคุณหัวใจนะคะ เอ่อขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงก็พี่แจ่มไม่ได้มาชักชวนนะคะ แต่พี่แจ่มคนมักเลาะก็สวัสดีคุณพงศกรนะคะ ค่ะคุณยายหนูเทียบก็น่ารักนะคะ เปิดบ้านบ่ายสองโมงถึงสามโมงค่ะ ยังไงก็แวะไปให้กำลังใจคนมักเลาะนะคะ คุณยายหนูเทียบก็น่ารักนะคะ พี่หน่อยสิริกรเทพเนาก็เปิดบ้านสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงค่ะ ค่ะ คุณยายหนูเทียบก็น่ารักนะคะแสวงศิลป์นะคะ ยายหนูเทียบคนมักล้อก็บอก สวัสดีจ้ารักรักกอดกอดค่ะ รักรักกอดกอดน่าจะเป็นน้องดวงพรนะคะ ก็โอเคพี่บีแฟนเพจสวัสดีน้องเกษราเกียวกลมนะคะ เอ่อน้องแม่น้องบีบีแฟนเพจก็น้องเกมรังใจนะคะ ค่ะทุกอย่างมีรายได้นะคะ สร้างรายได้ได้นะคะ เพราะว่าเจ้านายเราใจดีเนาะ เอ ไอ เจ้า ส่งเริบๆค่ะกอดกอดค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก พี่แจ่มหัวเราะเหมือนไหมเนาะส่งหัวเราะตะมุตะมิมา น้องสมพรภูแสนศรีบอกขอตัวทำกับข้าวนะคะ พี่แจ่มเฮงเฮงปังปังไปจ้า แม่ยายหนูเทียบก็น่ารักนะ ค่ะเปิดบ้านตอนบ่ายสองโมงถึงสามโมงนะคะแม่ยายหนูเทียบก็บริการค่ะ ยินดีบริการนะคะค่ะ ทุกคนนะคะ คุณชาญกิจพรหมจารีก็บอกสมพรภูแสนศรีสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่แจ่มก็จะแวะไปเยี่ยม เพราะมาเยี่ยมพี่แจ่มหลายครั้งแล้ว พี่แจ่มก็ ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเนาะคะโอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากทำมาหากินสุจริตสวัสดีคุณแจ่มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนทำมาหากินสุจริต ขอบคุณที่แวะค่ะ ค่ะ ก็น้องน้องสมน้องดวงพรเปิดบ้าน เที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ คุณสมปองน้อยปอยสตอรี่ก็บอกสวัสดี สวัสดีใครเนาะ <laughs> อ๋อ สวัสดีใครเนาะพี่หน่อยก็ ไปไปโยงอ๋อสวัสดีน้องสมพรภูแสนศรีค่ะ จับมือรักรักกอดกอดกันได้นะคะ คุณสมพรภูแสนศรีก็บอก สวัสดีค่ะ คุณพงศกร ค่ะ คุณสม <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรหรอกพี่แจมยังไม่ผ่านอะไรเลยก็เลยไม่กล้าเล่น <laughs> โอเคครูตุ๊กวราเปหลังบ้านตลอดใช่ไหมคุณยาย คุณพิสมัยปทุมพิมพ์น่ะป๋าสายเป <laughs> ป๋าสายเปครูตุ๊กวราพำลังใจขอบคุณการสนับสนุนเพื่อนๆทุกช่องทางนะคะ พี่แจ่มก็ ก็ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ก็ปนงบอกว่าคนสวยๆปนงก็ตาราย ตาลายเนาะแม่นงปนคุณยายนงเนาะคุณยายนงเปิดบ้านบ่ายสองโมงถึงสามโมงนะคะใครสะดวกก็แวะไปให้กำลังใจกันและกันนะคะน้องสมพรภูแสนศรีก็บอกสวัสดีภัยนะคะพิมพ์เข้ามาทักทายพูดคุยว่ารับชมจากที่ไหนนะคะพี่แจ่มยืนยันตัวตนอยู่ที่ชุมพวงโคราชนะคะหรือจังหวัดนครราชสีมานะคะไปนะคะขออภัยหากพี่แจ่มไม่สามารถอ่านข้อความของใครได้นะคะขออภัยนะคะสวัสดีจ้าพี่พี่สมัยจากน้องสมพรภูแสนศรีนะคะสวัสดี สวัสดีใครเนาะ <laughs> อ๋อสวัสดีใครเนาะพี่หน่อยก็ ไปไปโยงอ๋อสวัสดีน้องสมพรภูแสนศรีค่ะแวะเข้ามาให้กำลังใจพี่แจม ตาเอคุณเลขาคนสวยค่ะคนเก่งค่ะอ๋อคุณพิสมัยปทุมพิมพ์ก็สำนีน่าน่าจะยังไม่ได้เพราะว่าพี่แจมก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดเพจมาเนาะก็ยังไม่ผ่านเงื่อนไขอะไรเลยแต่แล้วน้องเกดก็ปักหมุดดาวได้นะคะปักหมุดดาวในไลฟ์สดเราแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถ เข้ามาด้วยนะคะยินดีใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะค่ะโอเค อ๋อคุณชาญกิจบอกขึ้นสองเวลาค่ะเจ็ดโมงครึ่งกับสิบเจ็ดจุดแหวงศิลป์ก็บอกสวัสดีคุณดวงพร ค่ะคุณชาญกิจก็บอกสวัสดีคุณยายนงเยาว์แสวงศิลป์สวัสดีศิลป์เอาแล้วป้าเห็นคนสวยไม่ได้จ้า ครูตุ๊กวราพรหัวเราะ <laughs> พี่จ๋าคุณสมพรภูแสนศรีก็ยินดีด้วยจ้าเก่งมากๆจ้า น้องสมพรภูแสนศรีก็ยินดีกับแม่น้องบีบีแฟนเพจถ้าถ้ายังไงถ้าเจอเจอแบบของพี่แจ่มก็สามารถให้ให้ให้หัวใจได้เนาะให้หัวใจกันได้ พี่ก็บอกสวัสดีค่ะคุณสายสวัสดีค่ะคุณสมปองน้อยปอยสตอรี่ค่ะสวัสดีค่ะคุณช้างมาส่งกำลังใจสวัสดีค่ะคุณพงศกร พุทธอังกูลนะคะถ้าพี่แจมอ่านผิดก็ขออภัยนะคะขอบคุณนะคะคะก็โอเคค่ะคุณสมคุณพงศกรพุทธอังกูลสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีคุณยายนงเยาว์แสวงศิลป์นะคะ คุณยายนนมักเลาะนะคะน้องสมพรภูแสนศรีก็บอกแอดทองมูลสวัสดีค่ะคุณแอดนะคะจากน้องสมพรภูแสนศรีนะคะค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากทักทายนะคะเป็นกำลังใจให้พี่แจม ค่ะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจถ้าก็สน สนใจรับผลไม้ไก่สครีมก็ก็ติดต่อแม่น้องบีบีแฟนเพจได้นะคะแม่น้องบีบีแฟนเพจก็สน สนใจรับผลไม้ไก่สครีมก็ก็ติดต่อแม่น้องบีบีแฟนเพจได้นะคะแม่น้องบีบีแฟนเพจยินดีต้อนรับนะคะบ้านพี่แจมก็เปิดประมาณนี้ค่ะบ่ายสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ค่ะก็เข้ามาแล้วก็ทักนะคะ ค่ะอยากคุณสายนะคะคุณสายก็มาวันที่สองแล้วเนาะน้องสมพรภูแสนศรีบอกว่าสวัสดีค่ะค่ะจากคุณสมปองน้อยปอยสลีตอรี่ครูตุ๊กวราการบอกพิสมัยปทุมพิมพ์หลา ค่ะยินดีนะคะยังไงตอนนี้ก็บอกว่าคุณยายหนูเทียบคนมักล้อสวัสดีค่ะจับมือนะคะคุณสายบอกค่ะขออภัยนะคะคุณยายประทิปสองซิมสวัสดีค่ะสวัสดีคุณยายแวะเข้ามาให้กำลังใจพี่แจม ตาเอคุณเลขาคนสวยค่ะคนเก่งค่ะอ๋อคุณพิสมัยปทุมพิมพ์ก็ ดวงตาขอบคุณทุกโปรไฟล์นะคะที่เข้ามาเยี่ยมบ้านพี่แจมฝนตกไหมคะ อ่าตกตกไปปลอยตั้งแต่กลางคืนปองน้อยปอยสตอรี่ค่ะทักทายนะคะก็ค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็สวัสดีคุณยายหนูเทียบคนมักล้อนะคะ ค่ะ สวัสดีคุณชาญกิจค่ะจะ สวัสดีพี่แจ่มตอนนี้ทั้งลูกเรือทั้งน้ำมันก็ยิ้มยิ้มอยู่ยิ้มยิ้มค่ะทุกคนให้การต้อนรับพี่แจ่มดีมากๆเลยก็ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังแรงใจค่ะคุณสายยินดีค่ะคุณสมพรภูแสนศรีก็เปิดบ้านแปดโมงถึงเก้าโมงนะคะใครสะดวกก็แวะแวะไปค่ะสนิทสว่างมากๆเลยค่ะ ก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจแบ่งปัน กันได้ค่ะแวะไปจับมือกอดกอดกันได้นะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็เดินทางมาก็เป็นหนึ่งนะคะปังปังสำเร็จทุกช่องทางนะคะทุกเส้นทางนะคะคุณสายบอกว่าสวัสดีค่ะทักทายนะคะทักทายคุณสมเห็นให้กับทุกทุกคนทุกทุกท่านนะคะขอบคุณ ปองน้อยปอยสตอรี่จับมือค่ะจับมือนะคะคุณยายประพิษสองซิมบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะสู้ๆนะคะแม่น้องบีบีแฟนเพจครับสวัสดีคุณสายนะคะคุณแอดทองมูลก็บอกสวัสดีครับผมก็อยู่สวัสดีคุณสายนะคะคุณทองเปิดบ้านกี่โมงก็แจ้งได้นะคะวันนั้นพี่แจ่มก็ไปเจอที่ที่บ้านพี่น้อย ไปเจอคุณธรรมาหากินสุจริตบีแฟนเพจบอกสวัสดีแม่ยายหนูเทียบนะคะแม่น้องบีบีแฟนเพจก็บอก ค่ะคุณยายหนูเทียบคนมักล้อค่ะสวัสดีค่ะขออภัยสวัสดีทุกท่านค่ะจากครูตุ๊กวราพรนะคะ ผมผลพรผู้แสนเอาอย่างเดียวมันก็จะไม่ไม่ปักหมุดอ่าไม่ปักหมุดอะไรสดเนาะค่ะก็บางคนเขาก็ได้บางคนก็ดีค่ะสวัสดีจ้าพี่แจ่มสวัสดีน้องเกษราเกียวกลมนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะขอบคุณที่แวะเข้ามาคุณยายก็น่ารักนะคุณยายน่ารักมากๆเลยใครก็สะดวกก็แวะไปเยี่ยมบ้านคุณยายได้นะคะคุณยายเปิดบ้านบ่ายสองโมงถึงสามโมงนะคะขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวครีเอเตอร์ที่ได้มารับชมไลฟ์สดของพี่แจ่มในวันนี้หรือรับชมย้อนหลังขอให้ทุกคนมี เหรียญปัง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 จ้าทุกคนนะคะ คุณยายหนูเทียบคนมักเลาะก็บอกรักรักกอดกอดพี่สายจับมือกันหนูเทียบคนมักเลาะค่ะจากแม่น้องบีบีแฟนเพจน้องปณิดามีแก้วก็สวัสดีแม่น้องบีบีแฟนเพจค่ะจากคุณสมปองน้อยปอยสตอรี่นะคะยังอยู่ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ยังเป็นดวงตาให้พี่แจ่มนะคะขอบคุณมากๆเลยคุณสมปองกันนะคะน้องเกษราเกียวกลมก็บอกสวัสดีค่ะแม่น้องบีบีน้องสมพรภูแสนศรีก็บอกว่าสวัสดีแม่น้องบีบีค่ะสวัสดีส่วนพี่แจ่มก็โอเคอยู่ <laughs> โอเคอยู่นะคะพูดคุยกันได้นะคะทักทายพูดคุยฟังค่ะขอบคุณมากนะคะยินดีเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะน้องสมพรปังปังเช่นกันค่ะน้ำมันนี้นะคะพี่แจ่มก็เปิดบ้านเป็นประจำนะคะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพรบอกป้านงขาป้าหนอป๋าหน่อยไม่เปหนูเลยค่ะ <laughs> สันขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากชาวเคลียร์